มื้อนี้เราสิพามาเที่ยวตลาดนัดไทยลาว ของอำเภอธาตุพนม จังหวัดนครพนม ตลาดนี้อยู่ฝั่งไทย ติดกับแม่น้ำโขง ครึกครื้นหลายหลาย อาทิตย์หนึ่งจะมีอยู่สองมื้อ มีอยู่วันอังคารกับวันพฤหัส ตอนเช้า มีอยู่หลายอย่าง ส่วนมากจะเป็นอาหารพื้นบ้านไทยลาว มีเห็ดกระด้าง เอามาซุปกินเนาะ แซ่บแซ่บ อันนี้หน่อไม้สานหรือว่าหน่อสาน เอามาแกง คล้ายคล้ายคือแกงหน่อไม้นี่แหละ นี่ปูแดง คล้ายคล้ายกันกับปูนาล่ะค่ะ แต่ปูนี่อยู่บนโคก ขายกิโลละร้อยห้าสิบบาท
โอ้ กระปูขายในใดนี่ โอ้กระปูสามสิบบาทโอ้เพิ่นหนีบได้นี่เลยเนาะ ไม่ละสามสิบบ่
แบบนี้เขาเรียกว่าปูนา
โอ้เอ่อไม่ละสามสิบกับมีอยู่สิบโตเนาะ
เขาจะใช้ไม้ไผ่หนีบปูนาไว้
โอ้กระปูสิบโตไม่ละสามสิบบาท
เขาจะขายไม้ละสามสิบบาท ไม้หนึ่งอะมีอยู่สิบตัว
เบิ่ง ถึงตัวละสามบาทเนาะ โอ้ตัวใหญ่ก็มี นะครับเพื่อนๆเพื่อนสิใส่ไม้ในนี่เลย อันนี้ผักกาด โอ้เอานี่เฮาในใหม่หนึ่งเด้อ หนาวอยู่บ่เฮ้ยมาแต่เช้าบ่นี่ มาแต่เช้าเลย นี่ครับกระปูครับ สามสิบบาท กระปูซื้อกระปูเมื่อเมื่อปิ้งครับเพื่อนๆ โอ้ทอนเงินไทยก็เป็นมาขายดูเลยได้นี่เนาะมาทุกทุกมือเลยบ่
เรามาขายแต่ยังน้อย
โอ้มาขายแต่ยังน้อย
อายุสี่ปี
โอ้กับอันเพิ่นห่างไปสามปีเนาะ ขอบใจเด้อ นะครับเฮาได้กระปูครับ สิบโตสามสิบบาทโตละสามบาทครับเพื่อนๆ เบิ่งครับ โอ้เด็กน้อยขยันครับ ขยันทำมาหากินนอนเพื่อนเนาะขยันค้าขยันขาย อืม หมูเบิ่งครับ ปลาคอมีตัวใหญ่เนาะ โอ้ เบิ่งหนูครับ หนูหนูนาหนูหวาย
เออเท่านั้นรุ่นละสาม
เท่าก็มีอีก โอ้เท่าก็ยังมีหลายอยู่เนาะ
โอ้มันอึดได้
<laughs>
ย่าแม่นี่แค่นั้นมันข้ามมันเพื่ออะไรหมดเพื่อ
มันบ่อยากเกิดเนาะน้ำบ่สะอาดก็บ่เกิดเนาะ
เออมันมาแต่ถ้ำ
อืม เดี๋ยวเราสิเบิ่งอ่า โอ้ ปลาปลาก็มี อันนี้อันนี้ขายได้ได้แม่
โลละร้อยสี่สิบจ้ะอันนั้นครึ่งโลจ้ะ
โอ้เจ็ดสิบบาท โอ้อันนี้ปลาย้อนเนาะ ยังยังงามๆอยู่เนาะแม่เนาะ
อ๋อยังสดๆอยู่นะ
โอ้มึงเนี่ยครับอันนี้อันนี้อันนี้เท่าไหร่ก็อันนี้ร้อยสี่สิบอันนี้โลหนึ่ง โลหนึ่งร้อยสี่สิบ อันนี้เจ็ดสิบบาทครึ่งโล
ห้าบาทจ้ะ
โอ้ถ้าปลาสดๆเลยเพื่อนๆเนาะ เอ่อ ปิ้งก็ได้เนาะตัวนี้เนาะ
จ้าปิ้งก็ได้แกงก็ได้
ปิ้งส่วนมากเพื่อนเอาไปเอาไปเอาไปแกงเอาไปปิ้งเนาะ
แกงใส่หน่อไม้ส้มเอาไปปิ้ง เอาไปหมก
โอ้ ตอนนี้ปลางามมันนี้ปลาบ้านเท่านี่บอก โอ้
ปลายังครับ
ปลาย้อน <laughs> ปลางามงามเนาะโลละร้อยกว่าบาทปูตัวใหญ่นี้
ยอดกับหนูท้องคาสุดยอดกับหนูหวายหนูฟ้านี่
นะครับเป็น
เนี่ยหนูขี่กบมาสิบบาทลาบแค่นบางเลยบางน้ำคู่ดอก
หนูหนูขี้ขมก็มีบ้าง
เอออันนี้เนี่ยเอาใส่ออกไปเลยลาบขมเลย
โอ้หนูขี้ขมก็มีเนาะ
มันจันทร์ห้าสิบบาท คอยกินมาแล้วบ่เสียดายเลยคอยเมื่อกินแซ่บกว่าหนูอันนี้หนูขี้ขมเนี่ยมันชั่ว
โอ้อันนี้อันนี้หนูเลี้ยงแต่หากเป็นขี้ขมมันบ่
มันบ่ได้เลี้ยงครับหนูเลยใครจะไปเลี้ยงหนู
บ่
หนูขี้ขมนี่หนูผู้ก็สิเลี้ยงกันได
โอ้หนูปลาเนาะ
หนูขี้ขม มันสิอำลำเลยตำบางเลยบ่ต้องใส่ยอดไผ่
โอ้มึง
พวกเจ้าเคยบ่เคยกินหนูขี้ขมเคยกินแต่หนูท้องขาวหนูหวายแหละหนูหวาย
แม่นแม่นแม่น
หนูหวายเนี่ยอ่อนกว่าหนูฟ้าอีกหนูขี้ขมมันแซ่บกว่าหมูในบรรดาหนู
อืม
มันลาบได้
โอ้อันนี้
ลาบเนี่ยมันต้องใส่
อันนี้หนูใหญ่เนาะอันนี้หนูขี้ขมเนาะโอ้มีหนูขี้ขมนำ
หนูขี้ขมเราใส่
หนูขี้ขมหนูขี้ขมคือบางเลยเหรอ นี่
มันต้องไปซื้อบางบางมันแพง
นี่หนูขี้ขมมาสั่น
ห้าสิบบาท
โอ้
บางมันผสมหนูขี้ขมหรอกมันแพงอยู่ซื่ออันนี้ลำลำเลย
อืม
ชาโบแช่มามันขึ้นรถห้าสิบบาทนั่งอยู่นี่แหละมันจันทร์
โอ้ หนูขี้ขมกับนี่
พอครับมีหนูขี้ขมน่ะมี
โอ้เนาะ
เขาไปคุดกันตามหูเดียวคุณ
เจ้ายังหูจังเนาะ หนูขี้ขมมันแซ่บเลยเนาะ นี่มันขมเลยนะบ้างมันมาสู่หนูขี้ขมดอก
นี่บ่บ้าง
บ้างที่เอาไปทั้งสวนหนูไว้
โอ้ เอาไปตั้งแต่ดีแล้ว
บ้างเขาที่จามใส่ครับพัดสงวน
โอ้
ฝากกดติดตาม
มันก็มีอยู่เด้
กดไลค์ กดแชร์
พี่น้องอันนี้
ขอบใจหลาย
เขาเขาไม่ได้ออกมาดอกมีบางโบ
อืมอืมอืม
มองขายหนูหวายจะถามโลด มันอาจจะเปื่อยของเขาเนาะ
มันลายมือเนาะมันใส่อันโอ้
อย่างว่ามันขายกัน ขายกันหนา
โอ้ครับหนูมีตัวใหญ่หนูขี้ขมก็มีเพื่อน
หนูขี้ขมเลยอ้อมแท่นบางเลย
หนูขี้ขมมัน คือบางเลยแล้ววะ
ตัวนี้ก็ผสมกันบอกเลยมีคมบอก ตัวนี้มันไม่ขี้ขมตัวใหญ่
ตัวใหญ่ๆนี่หนูอย่าง
ลงขาวนี่
เออขาวๆมันต้องผสมมาเนี่ย
อันตัวใหญ่นี่หนูยังนี่เนาะ
นี่คุกนะครับ
โอ้หนูคุก ครับหนูคุก โอ้หนูขี้ขมก็มีเนาะ
ซื้อบางนี่ไปซะหนูได้หนูขี้ขมได้กันห้าสิบบาทผมบำลำแซ่บคนบาง
ครับ อืม
รถไป บางมันเปื่อยไปแล้วราคาร้อยห้าสิบอันนี้ห้าสิบบาท
อืม
สิเอาหาบ่ทันได้เห็นอยู่จ้ะ
<laughs>